จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ ไม่รู้ว่าผู้ฟังนี่เคยได้ยินคำว่าการล่อซื้อไหม อย่างเช่นตำรวจล่อซื้อยาบ้าแบบนี้ครับ แล้วก็มีบางหน่วยงานนี่มีพฤติกรรมของการล่อซื้ออย่างเช่นปัญหาเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ทำทีขึ้นไปขอเพลงร้องเพลงนะครับแล้วพอเขาเปิดเพลงให้ก็บอกว่าเขาเปิดเพลงละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็จับกุมแล้วก็รีดเงินเขาครับ แล้วก็ที่ผ่านมานี่ก็มีปัญหาการล่อซื้อคือไปสั่งในช่วงของลอยกระทงครับไปสั่งให้เขาทำกระทงให้และพอเขาทำกระทงให้ก็เข้าไปจับกุมบอกว่าเป็นการละเมิด ลิขสิทธิ์เหมือนกันครับ แล้วก็มีการเรียกร้องขอรับเงินทองครับ เขาเองก็ ตัวเองมาสั่งซื้อสั่งทำและเขาเข้ามาจับกุมที่นี่ครับก็เลยมีการฟ้องร้องกันเขาไม่ยอมครับฟ้องร้องกันและตอนนี้ศาล ตัดสินแล้วครับ ให้คนที่ล่อซื้อนี่ครับติดคุกครับนะครับ โดยทางด้านมติชนได้มีการรายงานเรื่องนี้ครับนี่ก็เป็นอุทาหรณ์ของคนที่แสวงหาประโยชน์จากความฉ้อฉลทางกฎหมายนะครับ กล้าทำในสิ่งที่ไม่ควรทำครับ ก็คือเข้าไปล่อซื้อแล้วก็จับกลุ่มเขาทีนี้ครับ ดูจากทางด้านมติชนนะครับ มติชนได้มีการรายงานเรื่องนี้ครับบอกว่านะครับ บอกว่าสืบเนื่องจากในกรณีของเด็กหญิงเอนามสมมติ คือเวลาที่เด็กอายุต่ำกว่า15ปีนะครับหรือว่า15ปีนี้คือจะต้องใช้คำว่านามสมมติตามท้องเรื่องครับ อันนี้ก็เป็นเด็กหญิงเอวัย15ปีหารายได้เสริมนะครับรับทำกระทงครับกระทั่งมีคนโทรมาสั่งกระทงลายการ์ตูนยอดรวม510บาทโดยมีการวางเงินมัดจำ200บาทพร้อมนัดรับของในตัวเมืองโคราชครับต่อมาเมื่อถึงเวลานัดรับของครับได้มีการจับกุมเด็กสาววัย15ปีเนื่องจากว่ามีกระทงลายการ์ตูนลิขสิทธิ์ครับ โดยได้เสนอเรียกรับเงิน 50,000 บาทแลกกับการปล่อยตัวและก็ไม่ต้องติดคุกครับสุดท้ายผู้ปกครองเจรจายอมจ่ายเงินให้ 5,000 บาทซึ่งต่อมาได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายประจักษ์โพธิผลนายภูมิภากรถินสุวรรณ และก็หรือว่านันกิ่งเพชรและก็นางสาววนิสาบุตรสาวของนายนัน3ผู้ต้องหาครับขบวนการรีดทรัพย์เหยื่อล่อซื้อสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ที่อ้างว่าเป็นตัวแทนของบริษัทลิขสิทธิ์ครับในฐานความผิดกรรโชกทรัพย์ครับใช้เอกสารปลอมแจ้งความเท็จและก็กักขังหน่วงเหนี่ยว และก็มีผู้เสียหายอีกกว่า50รายครับ เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มตัวแทนลิขสิทธิ์นะครับโดยมีพฤติกรรมในลักษณะเดียวกันกับเด็กหญิงวัย15ปีพร้อมกับมีการเรียกรับเงิน 20,000 บาทถึง 50,000 บาทครับบางรายเรียกสูงถึง 100,000 บาทจนเป็นคดีโด่งดังเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 2562 ที่ผ่านมานะครับและก็ล่าสุดเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมนี้นะครับทางด้านนายพรเทพเจริญพงษ์อนันต์ประธานสภาทนายความจังหวัดนครราชสีมาได้มีการเปิดเผยความคืบหน้าของคดีว่านะครับทางสภาทนายความจังหวัดนครราชสีมาได้เข้าไปเป็นทนายร่วมเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหายก็คือเด็กหญิงเอเป็นคดีแรกและก็ได้มีการสืบพยานกันมาจนศาลได้ส่งฟ้องจำเลยทั้ง3คนซึ่งเช้าของวันที่ 28 นะครับศาลจังหวัดนครราชสีมาได้ มีคำพิพากษาครับลงโทษจำเลยใน3ข้อหา ก็ประกอบไปด้วยการใช้เอกสารปลอมในเรื่องของหนังสือมอบอำนาจแจ้งความเท็จและก็กรรโชกทรัพย์ครับ โดยสั่งให้จำคุกจำเลยที่1นายประจักษ์พุทธิผล2ปี6เดือนจำเลยที่2นายภูมิภากรถินสุวรรณจำคุก3ปีโดยไม่รอลงอาญาครับ ส่วนจำเลยที่3คือนางสาววนิสาสารได้ยกฟ้องเนื่องจากว่าพิจารณาแล้วไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดดังกล่าวนะครับ3คนจำคุกไป2ปี6เดือนและก็3ปีครับโดยไม่รอลงอาญาครับ ในส่วนของผู้เสียหายรายอื่นๆนะครับนายณพจน์ผลเจริญฝ่ายช่วยเหลือทนายอาสาประจำสถานีตำรวจหรือว่าศูนย์ราชการเปิดเผยบอกว่า ได้มีการติดตามความคืบหน้าคดีอย่างต่อเนื่องครับซึ่งผู้เสียหายได้เข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนทุกรายแล้วครับและก็ขณะนี้พนักงานสอบสวนแจ้งว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมและก็รอดูผลคำพิพากษาในคดีนี้ก่อน สำหรับเป็นแนวทางของการประกอบสำนวนดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเนื่องจากว่าพฤติกรรมก่อเหตุลักษณะคล้ายคลึงกันครับแต่ก็มีความแตกต่างกันเรื่องของสินค้าที่ทำขึ้นจำหน่ายแต่ทั้ง3ข้อกล่าวหาที่ส่งฟ้องให้ดำเนินการกับคดีกับจำเลยเป็นแล้วนั้นครับไม่เกี่ยวข้องกับข้อหาที่จะชี้ชัดว่าเด็กหญิง A ได้ กระทำละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ ซึ่งหากผู้เสียหายรายอื่นๆนะครับร้องขอความช่วยเหลือมาทางสภาทนายความจังหวัดนครราชสีมาก็ยินดีครับจะให้การช่วยเหลือส่วนกรณีที่ศาลลงโทษตัดสินจำคุกจำเลยที่1และ2ไม่เท่ากันศาลจะพิจารณาจากพฤติการของการกระทำความผิดเป็นหลักจึงใช้ดุลพินิจ ในคำตัดสินของพิพากษานี้ไม่เท่ากันโดยหลังจากที่ศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาทางจำเลยที่1และ2ก็ยื่นประกันตัวในชั้นอุทธรณ์ครับเบื้องต้นในศาลชั้นต้นให้ประกันตัวจำเลยทั้ง3คนด้วยหลักทรัพย์คนละ 80,000 บาท ส่วนชั้นอุทธรณ์ยังไม่รู้ว่าจะมีดุลพินิจเรียกประกันตัวด้วยหลักทรัพย์จำนวนเท่าใดครับและก็เมื่อมีการยื่นอุทธรณ์นะครับทางสภาทนายความจังหวัดนครราชสีมาก็จะเข้าไปช่วยเหลือเรื่องของการ ยื่นคำแก้อุทธรณ์ช่วยเด็กหญิงเอครับต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ตามลำดับต่อไปครับอันนี้เป็นศาลชั้นต้นครับ ให้ติดคุกครับโดยไม่รอลงอาญาครับอีกหนึ่งคนยกฟ้องครับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับอีกฝ่ายก็ต้องมีการอุทธรณ์แน่นอนแล้วครับผมคงไม่ปล่อยให้ตัวเองติดคุกนะฮะ เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับ ทั้งเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงครับบางทีก็เข้าไปแกล้งรับซื้อสินค้าจากเขาเนี่ยอย่างเช่นผมไปซื้อสินค้าที่พันทิปนี่ครับ ทางโน้นนี่เขาก็จะมีการนำคือรับออเดอร์เราแบบนี้ครับแต่เนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเขาก็จะมีการเข้าไปให้เรายืนรออยู่ที่ร้านและก็นำสินค้ามาให้แก่เราเขาก็ดูว่าเรามีท่าทางเป็นฝ่ายล่อซื้อหรือไม่ครับ นี่ก็มีเรื่องจริงครับเพราะว่าบางทีนี่ เราไปก็มีบางคนนี่คือไปล่อซื้อเขาพอเขาเอาสินค้ามาให้แล้วก็จับกลุ่มเขาที่นี่ครับแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายครับถ้าเผื่อไม่อยากขึ้นศาลไม่อยากติดคุกครับก็จ่ายตรงนั้นกี่หมื่นกี่แสนแบบนี้ครับเป็นต้นจนเป็นเรื่องเป็นราวบางทีก็มีการทำร้ายกันในห้างร้านด้วยครับ ในช่วงหน้าฝนเองก็มีคำแนะนำว่าอยากจะให้ท่านนะครับได้มีการเปลี่ยนยางรถยนต์ครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี้ต้องอาศัยยางรถยนต์ที่มีสมรรถนะสูงสามารถที่จะยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีนะครับและก็รวมถึงมีความสามารถในการรีดน้ำได้เป็นอย่างดีเพราะว่าการขับรถนะครับยางรถยนต์นี่ มีโอกาสหมดอายุนะครับโดยปกติแล้วก็เขาอยู่ที่ประมาณ 40,000 กิโลครับ แต่ก็มีหลายคนนี่เขาทำตามมาตรฐานนะครับคือ 20,000 กิโลนี่คือเปลี่ยนยางทันทีแต่ชาวบ้านเรานี่ก็ประมาณ 40,000 เป็น2เท่าเลยนะครับ ทีนี้ยางก็หมดสภาพ การยึดเกาะก็ไม่ดีครับความสามารถรีดน้ำก็น้อยทำให้เราขับรถแล้วก็โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็สูงครับจึงแนะนำครับเปลี่ยนยางรถยนต์ใหม่นะครับ เอายางที่ดีที่สุดนะครับใส่ ล้อหลังครับเพราะว่ารถเมืองไทยเราส่วนใหญ่นี้เป็นการขับเคลื่อนล้อหลังต้องเอายางที่ดีที่สุดนี้ครับไปอยู่ล้อหลัง ถ้าเผื่อเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าก็เอายางนี้ไปใส่ล้อหน้าครับนี่เป็นอย่างนี้ครับไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟโรดยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV และก็รวมทั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยทั้งรมดำและก็ไม่รมดำนะครับ หลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้รวมทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับตรงไปถาวรยางยนต์นะครับคุณกัญญาเองก็ย้ำมาบอกว่าจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ ส่วนผู้ที่วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับนะครับ พกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาว นี่ฮะ สมทวินอังกี้ตราต้นโพครับของแท้จากตราดจากทีมงานคลีนเรดิโอนะครับผมเองก็พกพาเป็นประจำนะครับออกจากบ้านนี่ขนาดลืมมือถือนะครับยังไม่กลับไปเอาเลยครับแต่ว่าถ้าเผื่อลืมน้ำมันเหลืองนะครับต้องกลับไปเอาที่บ้านครับลองคิดดูว่าให้ความสำคัญมากกว่ามือถืออีกครับลืมมือถือได้แต่ห้ามลืมน้ำมันเหลืองครับ นี่มีวิงเวียนศีรษะแล้วก็สูดดมครับ หรือว่าเทใส่ฝ่ามือแล้วก็ขยี้ขยี้แล้วก็สูดดมผมเองก็จะพกพาด้วยกันพก เหยาะใส่ภาชนะครับเป็นวงกลมหรือว่าเป็นจุด3จุด4จุดขับรถแล้วก็วางไว้ข้างๆนะครับขับรถไปง่วงนอนก็ยกสูดดมครับ มีแห้งยาวครับนี่สามารถซื้อได้นะครับที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็เรือนทวี5แยกวารินครับ ส่วน Easy นะครับ Easy เองก็เป็นสาร full synthetic ครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับ สามารถที่จะเลือกเติมได้ทุกร้านที่มีคำว่า EZI อยู่หน้าร้านไม่ว่าจะเป็นถาวรยางยนต์อุบลวีนานันเยื้องตรงข้างกับปั๊มปตท.หัวสนามบินนะครับสอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ CBN ด้านซ้ายมือก่อนถึงแมคโครสายเลี่ยงเมืองฝั่งวารินก็เรือนทวี5แยกวารินและก็ร้านแสนรักออโต้สวิตตรงข้ามตึก D-Tag ทางไปจังหวัดศรีสะเกษมั่นใจได้เลยนะฮะ Easy ตั้งแต่เราจำหน่ายมาไม่มีคนมาต่อว่าต่อขานแต่ประการใดครับมีแต่บอกว่าสุดยอดนะครับ Easy นะครับสินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ